เนี่ยเดี๋ยวฟ้องไปภายในอาทิตย์หน้าเนี่ย
ค่ะ ก็คือไปแจ้งที่สน.ห้วยขวางแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปฟ้อง
จะแจ้งก่อนมอบคดีร้องทุกข์พนักงานสอบสวนก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็ ฟ้องตาม ไต่สวนฟ้องให้ศาลไต่สวนดูว่าคดีมีมูลไหม
ค่ะ
แต่อย่างนี้เองแค่นี้เองแล้วผมกับคุณอี้นะไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกัน
ค่ะ
นะครับ ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันแล้วเจอกันมา
ตอนนี้ไม่ได้โกรธเคืองใช่ไหมคะทนายประมาณไม่ได้โกรธเคือง
เคืองผมเคืองแล้ว
ตอนนี้เคืองแล้ว
เขาตัดพี่แต่เราผมแล้วนี่ เขาตามใจผมผมก็ตามใจเขาอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่มีอะไรอยู่แล้วผมว่าประกอบวิชาชีพมา45
ค่ะ
ปีผม ว่าความมาเป็นพันเป็นหมื่นเรื่อง ถ้าผมว่าแค่ว่าความเรื่องนึงต้องทะเลาะคนนี้ทะเลาะกับจำเลยผมเป็นทนายโจทก์ทะเลาะกับจำเลยทะเลาะกับทนายจำเลยผมคงศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองผมไม่มี
เอาล่ะ นี่คือเหตุผลของทนายประมาณต้องถามเหตุผลฝั่งคุณอี้บ้างประเด็นก็คือเรื่องมันจบไปนานแล้วสิทธิการดำเนินคดีอาญามันจบไปแล้วแล้วคุณอี้เอามาเปิดเผยทีหลังทำให้เขาเสื่อมเสียถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอี้จะดำเนินการทำไมไม่รับมอบอำนาจไปแจ้งความดำเนินคดีเขาเลยคุณอี้ตอบยังไงคะ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยผมทำชมรมสันติประชาธรรมเนี่ยเพื่อช่วยคน
ค่ะ
ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆที่จะช่วยในเรื่องอำนวยความสะดวกหรือว่าช่วยเหลือคนโดยไม่มีผลประโยชน์อื่นใดนะครับช่วยด้วยใจบริสุทธิ์นะครับแม้แต่ครั้งกรณีผู้เสียหายที่มาร้องในเรื่องจังหวัดตรังเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
ก็มาติดต่อผมเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพร้อมแนบหลักฐานทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่ พูดถึงบริษัท Payall นะครับผมจะเล่าให้ฟังถึงความเชื่อมโยง การช่วยคนเนี่ยก็คือช่วยไปนะครับกระบวนการต่างๆที่ดำเนินไปแต่ว่ามี ข้อมูลว่าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 63 เนี่ย บริษัท Payall เนี่ยถูกสคบปรับ 1,800,000 บาทโดยพลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวุฒิศักดิ์นะวุฒิศักดิ์เป็นเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนะครับโดยเปิดเผยว่าผู้บริหารบริษัท Payall Group เนี่ยมีนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ นายภูริทัศน์โตคงทรัพย์แล้วก็ผู้บริหารอีก3คนขอสงวนชื่อนะครับเข้าพบสคบเพื่อเปรียบเทียบปรับ แล้วก็ถ้าสืบค้นย้อนกลับไปเนี่ยก็จะมีการแจ้ง ดำเนินคดีนะครับ โดยผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคือนายพฤทธิพงศ์ศรีมาจันทร์นะครับ
ค่ะ
ได้กล่าวโทษดำเนินคดีบริษัท Payall Group จำกัดมีรายละเอียดต่างๆอยู่ในเนื้อหาสื่ออยู่แล้วนะครับแสดงว่าคุณฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยเป็นผู้บริหารบริษัท Payall ซึ่งคุณประมาณก็ได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและก็ตรงกันว่าความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันระหว่างคุณฟิล์ม รัฐภูมิกับบริษัท Payall แล้วก็คุณภูริทัศน์ที่ไปรับเงินแล้วก็ไปลงทุนทำแอปทำอะไรต่างๆแล้วก็ไปเป็นโบรกเกอร์เพื่อ Forex ที่ดูไบแต่ว่าข้อมูลที่ต่างกันนิดเดียวนะครับจริงๆผมไม่ควรเปิดเผยเพราะว่าก็จะเป็นสำนวนในการต่อสู้นะครับแล้วก็ไม่อยากเปิดเผยด้วยคือว่า เงินที่เอาไปเนี่ย ไม่ได้เอาไปลงทุนเท่านั้นคือได้เงินลงทุนมาส่วนหนึ่งแล้วไปคืนกับผู้ที่เอาไปส่วนหนึ่งจริงนะครับสมมติว่า60กว่าล้านเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งกลมๆเหลือประมาณ30กว่าล้านแต่ว่าพอทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนจริงหมายความว่าอ้างว่าไปลงทุนหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าเมื่อไม่ได้การลงทุนเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนทิพย์หรือเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่เนี่ยผมก็ว่ากันไปข้อที่1ข้อที่2เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีการคืนเงินแต่ว่าเมื่อ ใน6คนที่ไปเนี่ยจะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เพราะว่าไปรับเงินสดๆ33ล้าน คุณเมย์ไปรับเงินเนี่ยจะไม่ถามเขาเลยพี่ไปทำอะไรผมไปทำอะไรผมไปรับเงิน33ล้านแล้วก็อาจารย์ก็พูดถูกคุณประมาณก็พูดถูกว่าเขาก็มีการแบ่งผลประโยชน์แบ่งอะไรกันอันนี้ถูกต้องครับทางผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังก็ไม่ได้เห็นต่างตรงนี้แล้วก็กรณีไปสมมติว่าผมเคยยกตัวอย่างนะครับแล้วก็เคยได้เรียนรู้มาบ้างความรู้ทางกฎหมายผมน้อยนิดเทียบกับคุณประมาณไม่ได้เลยแต่ผมเคยรู้ว่าสมมติว่า
ค่ะ
ไปกัน4คนนั่งขับรถไปคนหนึ่งขับรถคนหนึ่งดูต้นทางอีกคน2คนไปปล้นเอาเงินก็มาเสร็จขึ้นรถไปเสร็จโดนจับกัน4คนไอ้คนหนึ่งบอกขับรถอย่างเดียวไอ้คนบอกนั่งเฉยๆไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่ถ้าเป็นเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปได้แต่นี่เป็นเครื่องบินเจ็ต
อืม
ไปกัน6คนเนี่ยจะปฏิเสธความไม่รู้แล้วก็ความรับผิดรับชอบในเรื่องของการเป็น
ค่ะ
ผู้บริหารบริษัทเนี่ย ก็จะปฏิเสธก็ไม่ได้แล้วถามจากใจเลยนะฮะคุณถามคุณเมย์ก็ได้ วันหนึ่งถ้าเรามีลูกเนี่ยลูกสาวเราเนี่ยแล้วโดนโจรมาปล้นเนี่ยโดนมาขโมยของยกเขาไปเนี่ยแล้วเราเนี่ยเป็นคนข้างบ้านหรือคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันเรายังมีใจอยากจะช่วยโดยที่ไม่มีผลตอบแทนไม่ต้องให้อะไรสักบาทแต่ใจของเราเนี่ยถามใจเราว่าเราเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมไหมถ้าวันหนึ่งแหละ เราไปช่วยโจรซ้ำเติมลูกสาวเราว่าปล้นก็ปล้นไปเอาเงินไปเลยมึงกูไปช่วยโจรดีกว่าสมมตินะนี่ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ค่ะ
บาปกรรมเนี้ยสุดท้ายเนี่ยใครเชื่อไม่เชื่อแต่ผมเชื่อว่ามันจะตกไปถึงคนในครอบครัวคนยันลูกยันหลานตลอดชีวิตเลยแล้วก็ศาลเนี่ย ข้อสำคัญเนี่ยศาลยังไม่ได้ตัดสินแล้วก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ในการฟ้องเองนะครับ สำคัญที่สุดก็คือว่ากลไกตรงนี้ยังดำเนินต่อได้และก็จะดำเนินต่อศาลยังไม่ตัดสินว่าสิ่งที่ทำไป 5-6 คนนั้นน่ะไม่ได้ตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิดยังไม่ได้ตัดสิน
ค่ะ อืม
เพราะยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนพิจารณาต้องมีโอกาสต้องเข้าสู่กระบวนพิจารณานะครับถามใจแค่นี้ว่าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกเขา ชักชวนไปลงทุน แล้วไม่ได้ผล ไม่ใช่แค่ไม่ได้ผลตอบแทนแต่ว่าไม่ใช่มีเรื่องของการลงทุนจริงๆนะถามใจถ้าเป็นลูกสาวเราเนี่ยโดนคนร้ายโดนมาหลอกปล้นถึงบ้านเนี่ยถ้าเราบอกว่าไม่เป็นไรลูกสาวจ้างแม่งมันแล้วก็เอาเนี่ยช่วยโจรกูช่วยโจรแล้ว ลูกสาวกูช่างแม่งวันหนึ่งเวรกรรมเนี่ยมันจะกลับไปสู่คนในครอบครัวเขาแน่นอนคนที่คิดแบบนี้นะแต่ผมไม่คิดอย่างนั้น
อืมคุณอี้เอางี้เมื่อกี้ทนายประมาณบอกว่าเส้นเงินมันไม่ได้ไปถึงคุณฟิล์มนะคะ
เนี่ยผมถึงไปร้องไงฮะให้ DSI สอบ
อืม
ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรบางทีเส้นเงินไม่ได้เป็นการโอนนะ
ค่ะ
การไปอยู่ในพื้นที่การไปเห็นเงินแล้วก็มีการแจกจ่ายยังไงมีพยานและถ้ายืนยันตรงกันว่าไม่มีการแจกจ่ายเงินไปไหนหมด33ล้านไปทำอะไรมันต้องมีคำตอบครับเงินกองหน้า33ล้านไปไหนหมด
อืม ค่ะ
ผมร้องให้ DSI สอบเพราะว่ามีคดีของคุณฟิล์มเนี่ยที่อยู่ที่ DSI แล้วหนึ่งคดีคือ The Icon
อ่า
พยายามกรรโชกทรัพย์เพราะนั้นถือว่าเป็นตั้งเรื่องนะครับอีก6คดีที่ผมไปร้องสอบ ถ้าเข้า ก็ว่ากันไปเพราะว่าที่ต้องไปร้อง DSI จริงๆก็ไม่อยากพูดอีกนะครับเพราะว่า หลายคนก็ไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะไปสภาไม่เกี่ยวผิดที่ผิดทาง
ผิดช่องหรือเปล่า
ผมก็บอกแค่นี้ว่า
ค่ะ
DSI เนี่ยรับคดีของคุณฟิล์มเป็นคดีของเดไอคอนแล้วนะครับใช่ไหมฮะที่ทราบว่าโอนจากกองปราบไปแต่ว่าถ้าอื่นๆเนี่ยเวลาเราดูพฤติกรรมคนเนี่ยเราไม่ได้ดูแบบแยกส่วนเอ้ยคนนี้ไม่ผิดคนนี้ไม่เข้าคนนั้นไม่ได้แน่นู่นแต่พอดูพฤติกรรมการกระทำซ้ำๆซ้ำๆความเชื่อมโยงกันเนี่ยมันจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มันทำเป็นปกติธุระหรือไม่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะทำอะไรผมก็ไม่รู้ผมก็ให้ DSI เขาสอบแล้วถ้าผิดขยายผลไปว่าใครที่มาช่วยใครมาสนับสนุนเป็นตัวการร่วมเป็นอะไรความรู้กฎหมายผมน้อยแต่จิตสำนึกผมว่าผมไม่น้อย
ทนายประมาณคิดยังไงอะคะอันนี้ถามในมุมมองของทนายประมาณนะคะว่าถ้าไปช่วยโจรซ้ำเติมลูกสาวเนี่ยทนายประมาณมอง
เลว เลว
นั่นน่ะสิถ้าเกิดไปช่วยคนไม่ดีอะ
ซึ่งกร ณีของคุณอี้ยกมาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้เขาพูดขึ้นมาเฉยๆ
ใช่เพราะเนี่ย คือโจรเนี่ยปล้นบ้านเสร็จไปซ้ำเติมสนับสนุนโจรปล้นบ้านซ้ำเติมลูกสาวเอาลูกสาว
เออ
ไม่เกี่ยว
ส่งให้เป็นเมียโจรไปเลยเลวไง
เร็ว
สมควรตกนรกหมกไหม้ลงสู่อเวจีไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
เออ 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 ค่ะ
ชั่วกับชั่วกัน
แสดงว่าอาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยกับการไปช่วยโจรเข้ามาปล้นบ้าน
ไม่เห็นด้วยยังไงพี่โหเลวซะขนาดนั้น
เออ เออ โอเค
แค่ ร่วมมือกับโจรก็เลวแล้ว
เอออ่ะเข้าใจค่ะ
แล้วไอ้6 คน4 คน4 คนขับรถไปปล้นธนาคารไอ้คนหนึ่งขับรถไอ้คนหนึ่งเลี้ยวซ้ายคนหนึ่งเลี้ยวขวาอีกคนหนึ่งเป็นคนถือเงิน
เออ
มันก็ตัวการร่วมอยู่แล้ว
ก็นั่นน่ะสิคุณทนายประมาณคะประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดนั่
ตัวการร่วมอยู่แล้ว
งรถไปกับเขาจะบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าเขาไปปล้นเงินได้เหรอ
ได้ยังไงปรากฏว่าคุณนั่งกันไป4
เออ
คนไปกันไป4
อืม
คนผมคุณเกิดผลคุณอี้
อืม
3 คน กำลังไปจะไปขายที่ดิน
อืม
จะไปขายที่ดินเฮ้ยเบไปเป็นเพื่อนไว้
ค่ะ อืม
เอาไปเว้ยไปขายที่ดินป้าก็ขายที่ดินมาเสร็จปั๊บพวกผมได้เงินค่าในหน้ามา50
อืม
ล้าน
อืม
พวกผมว่าให้มันมี50 ล้านนี่มันทั้งหมด
ค่ะ
5% ไว้ ให้ผมติดคนขายผมเอา 2% เกิดผลบอกเฮ้ยผมติดคนซื้อเว้ย
อืม ค่ะ
ผมเอา 2% บอกคุณอี้บอกไอ้ผมกลางผมเอา 1%
อืม
คุณไปบอกเฮ้ยฉันก็ได้ยินนะฉันขับรถมาฉันได้ยินนะ
อืม
ฉันได้ยิน
อ่า
ไม่มีฉันเลยเหรอ
อ่า
ไม่เกี่ยว
อ่า
คือการจะไปด้วยกันเนี่ย
ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำ
มันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกัน
อืม
คือคนที่เกี่ยวพันกันเนี่ยเขาสอบสวนมีหมดแล้ว
อืม
มีคนในกอในขอในคอในงอในจอเกี่ยวพันกันไอ้
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาตอนที่เขาโอนกันอะ โอนกันชวนไงโอนกันในกอในขอในคอไอ้คนที่เกี่ยวพันกันอะเขาสอบกันหมดแล้วแล้วพอเขาทำไปปั๊บมันไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เขาประชุมร่วมกัน
อืม
นี่6 คนที่ไม่เกี่ยวกับฟิล์มนะร่วมกันกับเขาผู้หญิงอ่ะคนลงทุนอ่ะ
อืม อืม
ประชุมเฮ้ย ไปจัดที่เซ็นทราที่ลาดพร้าว
ค่ะ อืม
จัดคือโปรโมทคริปโตไอ้คลิป
อืม
ไอ้
ค่ะ
อย่างเงี้ยให้มันมีอารมณ์ขึ้นมาหน่อย
อืม คือ
เขาคือพวกเขาร่วมกันทำ เขาร่วมกันทำงาน
ก็คือหมายความว่าจะบอกว่าผู้เสียหายน่ะไปร่วมกันทำงาน
นี่ผมดูจากสำนวน เขาร่วมเขารู้กัน
เอาอะไรอย่างเงี้ยคุณฟิล์มก็ไปร่วมด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไง
ไป
คุณฟินเขาไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเหรียญพวกนี้เขาไม่เกี่ยวไง
แต่ไปด้วยไปชักชวนร่วมลงทุนหรือเปล่า
มันไม่ชักชวนไม่เกี่ยวไม่ได้รู้เรื่องกับเขา